สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ ใครที่ชอบความเงียบสงบ ชอบท้องทุ่งนา ที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ขนาด หนึ่งร้อยสอง ตารางวาค่ะ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ความลึกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตร โดยประมาณค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ค่ะ อยู่ห่างอบต.ศรีษะกระบือประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตรค่ะ ที่ดินติดถนนสาธารณะแบบนี้เลยค่ะ ราคาที่เจ้าของอยากขายอยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ ที่ดินแปลงนี้ต้องทำใจนิดนึงนะคะ น้ำประปาไฟฟ้ายังไม่เข้าค่ะ ที่ดินก็ขุดลำรางรอบที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอาดินจากที่ขุดลำรางมาถมตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สภาพของแปลงที่ดินนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากค่ะ โอโซนดีมากๆค่ะ ถ้าท่านไหนที่ชอบความเงียบสงบ ชอบบรรยากาศดี โอโซนดี แนะนำที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ น้ำไฟยังไม่มีค่ะ เราขายที่ดินตามสภาพแบบนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ รวมค่าโอนค่าภาษีค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนมากๆเลยค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ อย่างที่โมเมบอกค่ะ ที่ดินอยู่ห่างอบต.ศรีษะกระบือเพียง สองจุดสอง กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศค่ะ ของแปลงที่ดิน บรรยากาศดีค่ะ ดูได้จากลมพัดต้นไม้ค่ะ ใครที่ชอบความสงบแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ให้ดูรอบๆค่ะ ถ้าสนใจสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ตลอดเลยค่ะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ